สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านพานุรักษ์การเกษตร เพื่อนๆสามารถกดติดตามผลงานของแอนได้ที่ช่อง YouTube สาวเหน่อการเกษตรเลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอนด้วยการกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆของแอนด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตการทำงานค่ะ วันนี้มาทำอะไหล่ในตัวของเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างกันนะคะ แล้วที่แอนกำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็เป็นในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ หรือฝาครอบป้องกันอันตรายนะคะ จากการทำงานด้านในของเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างค่ะ และตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าเก็บเกี่ยวแล้วนะคะออเดอร์ของเราก็จะเร่งด่วนมากๆเลยค่ะ เราทำงานกันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ ไม่ใช่เช้ายันเย็นนะทำกันทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาพ่นสีพ่นสีเสร็จเราก็ต้องมาแพ็คของให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้เรียบร้อย เพราะว่าสินค้าชุดนี้เราส่งไปทางโซนฝั่งยุโรปนะคะ เป็นของแถบ แอฟริกาทางแถบตะวันตกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ทำให้เครื่องอัดฟางไทยของเราไปไกลถึงฝั่งโซนยุโรปเลยนะคะ หากเครื่องอัดฟางไทยของเรามีการผิดพลาดประการใดไป เราต้องขออภัยและยินดีปรับปรุงค่ะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดตรงไหน ลูกค้าสามารถติชมเข้ามาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีที่จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิม สัญญาว่าจะดูแลและพัฒนาเครื่องอัดฟางไทยของเราให้ดีมากยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ